คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรก นะคะ คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมาก และเป็นคลิปที่สั้นๆ เพราะคลิปนี้ แพรจะมาแนะนำตัวเองนะคะ เพื่อใครที่ยังจะไม่รู้จัก นะคะ ยังไม่รู้จักฉัน วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวให้ฟัง แค่เล็กๆสั้นๆนิดนึง เผื่อบางคนที่รู้จักแล้ว โอเค ก็รู้จักค่ะ ขอบคุณกันนะคะ แนะนำตัวเลยดีกว่า ชื่อเล่นชื่อแพรวานะคะ นางสาวสุภัตรา หอระพูลค่ะ ตอนนี้อายุ 16 ปีแล้ว เรียนอยู่โรงเรียนปากพลีวิทยาคารค่ะ จังหวัดนครนายกเรานี่เอง ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็แค่อยากจะมาแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักกันเฉยๆ แล้วก็ อยากจะบอกว่า ขอบคุณ คนที่ติดตามทั้งหมด 1,000 กว่าคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ไปแล้วนะคะ แค่มาแนะนำตัวแค่นี้ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย